นะ โอเค เราเนี่ยนะลงทุนสินค้ามากมายมหาศาลเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยได้ทำงานง่ายๆอ่ะ ท่านต้องทำยังไง ให้ท่านเบิ่งตรงนี้ นะ ดู ดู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  ให้ท่านเบิ่งตรงนี้ ท่านเห็นตรงนี้ไหม สินค้าตัวนี้ มูลค่าประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาท มีสิบแคปซูลสิบซอฟเจลนะกินได้ประมาณ อ่าสิบวันแต่ว่าให้ทานวันละสองเม็ดนะสามวันนี้ก็รู้เรื่องแล้ว สินค้าตัวนี้นะบัลโลเซ่ กล่องหนึ่งของเขาเนี่ย มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่อันนี้สิบแคปซูล เราแจก หนึ่งคน หนึ่งคน ได้หนึ่งซอง you know หนึ่งคนได้หนึ่งซอง สองวันเท่านั้นนะผิวใสผิวดีขึ้นนะเราแจก